ท่านจารยันเนี่ย มือท่านนะไปเอง ปกโพนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ครับพอเราดวงดีหรืออะไรดีจะร่ำรวยเนี่ยมันจะออกสีทองเลยครับ มันมีอยู่องค์หนึ่งนะผมบอกโอ้หลวงพ่อนี่มันจะเป็นสีทองนะนั่นแหละมันจะรวยใหญ่แล้ว ล้มละลายเจ๊งพูดง่ายๆว่าเจ๊งไปก็ได้หลวงพ่อนี่ถ้าผมไม่ได้หลวงพ่อผมตายแล้ว
ครับ
ก็เรียกว่าเอาละมูลค่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงละทางจิตใจเนี่ยประเมินไม่ได้แต่ถ้าเป็นมูลค่าทางที่ว่านักสะสมเขาหากันเนี่ยทั้งหมดนี้ก็บ้านหลังใหญ่ๆมากๆเลย
อาจารย์และพี่ๆทั้งสองฮะแนะนำองค์ไหนท่านผู้ชมก่อนดี
เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ท่านสร้างครับ
ใช่
ครับเป็นเหรียญรุ่นแรก
ทางทางลูกศิษย์
ให้ลูกศิษย์
เนี่ยก็อยากได้รูปหลวงพ่อเป็นที่ระลึกคืออยากให้หลวงพ่อท่านทำเหรียญเพื่อเพื่อนำมาบูชาครับท่านก็ขัดศรัทธาไม่ได้ก็เอารุ่นแรกก็
จัดสร้างรุ่นแรกขึ้นมาข้างหลังจะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับ
โดยโดยตามโดยอดีตแล้วเนี่ยยันมงกุฎพระเจ้าเนี่ยทางหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
วัดหนังนะครับ ในในตำนานนะครับว่าได้เคยให้คาถายันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยกับเสด็จพ่อรอห้าไปในคราวเสด็จประพาสยุโรปเพื่อเพื่อใช้ปราบม้าที่พยศนะครับตามตำรา
คือคือคือยันเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับที่ลงในตะกรุดนะครับก็เลยหลวงพ่อเห็นว่ายันยันเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่เป็นมงคลก็เลยนำมาลงบรรจุไว้ในเหรียญรุ่นแรก
ให้ญาติโยม
ก็มีมีกี่เนื้อกี่พิมพ์ครับอาจารย์
จริงๆแล้วมันมีเนื้อเดียวเนื้อฝาบาท
ครับ
ใช่ไหมแต่หลวงพ่อก็ที่ทำขึ้นมาก็เนื้ออัปปะก้านี่ทำมาน้อย
ครับ
ทำมาไม่กี่องค์แต่ท่านเคยยังพูดกับผมว่าฝาบาท เนื้อฝาบาทเนื้อรองพิมพ์ท่านก็มี
ครับ
ใช่ไหมรองพิมพ์ก็หมายถึงเนื้อตะกั่วนี่แหละแต่ก็คงทำไม่มากครับ
อืมตะกั่วรองพิมพ์นี่
ครับผมครับ
ครับอันนี้อันนี้ถ้าคนหากัน แบบนักสะสมอยากจะได้ไว้บูชาเนี่ยล้านมะล้านนะอาจารย์นะ
สวยๆก็เป็นล้านๆสมัยนั้นนะหลวงพ่อนะเขาจะจานฝาบาทไว้แล้วไปให้ลงพิมพ์
ครับ
ทำครับปั๊มปั๊มกันขึ้นมาขึ้นมา
ครับ
นะก็เลยเป็นเป็นอะไรเนี่ยอ่อนเป็นสีทองมั่งสีเหลืองมั่งแก่สีจะไม่ค่อยเหมือนกันครับ
เอาละครับรุ่นต่อมานี่คือรุ่นหนึ่งนะเมื่อสักครู่รุ่นหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสี่
รุ่นนี้ผมสนใจเตะตามากครับ
รุ่นไหนฮะ
เนี่ยฮะสี่องค์เนี่ยยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย พี่มอส
พระสมเด็จปกโพเก้าใบนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสามครับอันนี้เป็นเนื้อผงครับเนื้อผง
พระเนื้อผง
ครับเนื้อผงนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นยันแก้วสารพัดนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องยันให้ฟังนะ
ได้ครับ
ยันอันเนี้ยนะท่านเคยพูดกับผมว่า
ครับ
ท่านท่านจารยันเนี่ย มือท่านนะไปเอง ไม่ใช่ได้เขียนด้วยใจ
ครับ
จึงมาเป็นยันนี้
ฮะ
ยันนี้มันเป็นของของเรานะ มันไม่ใช่ของคนอื่น
ฮะ ฮะ
ถ้าเราไปเรียนเอาไปเอายันของคนอื่น มันก็เป็นของเขามันก็ไม่ใช่ของเรา
ครับ ฮะ
ใช่ไหมนี่เป็นลานยันของเราโดยตรง
อืม
ปกโพนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ครับ
ครับ
พอเราดวงดีหรืออะไรดีจะร่ำรวยเนี่ยมันจะออกสีทองเลยครับ
ใช้อะ
มันมีอยู่องค์หนึ่งนะผมบอกโอ้ยหลวงพ่อนี่มันจะเป็นสีทองนะนั่นแหละมันจะรวยใหญ่แล้วพูดไปแล้วก็เดี๋ยวหาว่าคุยเนี่ย
ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
โอ้ผมก็แบบทำการค้าไงเลยครับทำการค้าแล้วแบบล้มละลายเจ๊งพูดง่ายๆว่าเจ๊งไป
ครับ ครับแล้วไง ครับ
ครับ ครับ
นะทั้งรัง พูดว่าไร่อ้อยก็ทำมาใช่
ครับ
ครับ
ไหมสมัยก่อนนะผมมาหาหลวงพ่อนี่ก็ได้หลวงพ่อนี่ถ้าผมไม่ได้หลวงพ่อผมตายแล้ว
ในส่วนของมีดเนี่ยเราจะแบ่งด้วยกันเป็นสามยุคนะครับ
ครับ ครับ
ในมีดยุคแรกที่หลวงพ่อท่านท่านเรียนร่ำเรียนวิชามาแรกๆประมาณปีสองสี่แปดศูนย์ขึ้นมา
ครับ
ครับ
ก็จากหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ
ครับ
อือฮึ
ท่านจะทำมีดในส่วนของท่านทำเอง
ครับ
ทำเองเลยตีเองแล้วก็เข้าด้ามเองนะครับ
อืม
ตีเองครับโอ้โห
ใช่ครับท่านตีเอง
เอง
จะบรรจุเองบรรจุ
พอต่อมา ใช่ประจุเอง
ของอยู่ข้างในอ่ะ
สงสัยหนุ่มในขณะที่ตีก็ต้องบริกรรมคาถาด้วย
อ๋อแน่นอน
ใช่ครับถูกต้อง
ไม่ได้ตีเหมือนชาวบ้านตีทั่วไป
ครับ
พอพอ
เพราะฉะนั้นเลยต้องทำเอง
ใช่ครับพอยุคต่อมาเนี่ยท่านจะมีพ่อแก่อุ้ยครับเป็นคนทำให้
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์ทรงอาจารย์ทรงนะครับเป็นคนที่ตีมีดให้ท่านก็
อืม แสดงว่าทั้งสองท่านต้องมีมีวิชา
ใช่ครับท่านครอบครูให้
ต้องมีวิชา
ครับท่านครอบครูแล้วก็นักครูให้ส่วนยุคสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของงานพยุหะ
ครับ
นะครับที่ทำมีดหมอมาให้นะครับ
อืม อืม
นี้เอกลักษณ์ของมีดหมอหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะลงคาถาอัตตลังปิจจะนะเป็นเป็นภาษาบาลีขอมนะครับ ตอกว่าอัตตลังปิจจะนะครับ
อืม
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของท่านแล้วก็ท่านจะใช้คำว่าอปัจจคะอปัจจคะเนี่ยเป็นเป็นภาษาเป็นคาถาของหลวงพ่อเฒ่า หลวงพ่อเฒ่านี่คือบรมครูของจังหวัดชัยนาทเลยครับเป็นพระยุคโบราณถ้าเห็นแบบนี้หลวงพ่อกวยแน่นอนเป็นมีดที่สั่งสั่งมาสั่งมาก็จะตอกลายนะครับ
อ๋อ
กนกแข้งสิงแล้วก็ท่านมาทำเอง
ครับ
อปัจจคะ
ครับ
ตรงส่วนนี้นะครับ
อืม อันนี้อะไรฮะ
แหวนแขนเรดาร์
อ่า ประมาณนั้น
เนี่ยเหมือนผ้าประเจียด
ใช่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 
เหรอ
แต่
คล้ายๆ
อืม
ทหารตำรวจ
แต่นี่มัน นี่มันแปลกกว่าผ้าประเจียดหน่อยนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าไงอ่ะพอจะมีเรื่องมีราวนี่รัดเลย
รัด
เตือน
โอ้รัดเลยเนี่ยของท่านเนี่ยมีเรื่องแล้วนะ
เตือน
กำลังจะมีภัย
อืม
ระวัง สมมุติกำลังจะออกไปเที่ยว รัดปั๊บ
อืม
อยู่บ้านเลย เดี๋ยวเกิดอันตราย
ก็
เชิญเลยพี่
ถ้าถ้าอันนี้นะนี่อยู่ในเอวหลวงพ่อเนี่ยนี่อยู่
อ้าว อ๋อ
โอ้นี่
ในเอวหลวงพ่อเลย
ครับ
นะยังจะมีกระตุกอยู่อันหนึ่งแต่ผมถอดออกมาเก็บไว้
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยกลัวจะหาย
แล้วก็จะเป็นไม้ไม้ชองละอาอีกชิ้น
หลวงพ่อติดติดตัวตลอด
นั่นนะอ่า
หนึ่งที่ที่อยู่ครับ
นี่แหละฮะ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
ไม้ชองละอาครับ อันนี้คืออยู่กับหลวงปู่ท่านอยู่ที่เอวหลวงปู่ท่านยันมรณภาพเลย
แอบเหลือบเห็นมีธนู อันนี้คืออะไรฮะอ่า
ธนูนี้มันแบบว่าเนี่ยเป็นรางสำหรับใช้ลูก
ครับ
ก่อนจะใช้ใช้ลูกนี้จะท่องคาถามีคาถานะครับเนี่ย
อ๋อเหรอ
ลูกนี่
อ๋อ แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นศรเหมือนธนูนะเป็นใส่ลูกเหมือนยิงหนังสติ๊กนะ
เขาเรียกว่าคันกระสุนคดนะครับ
เป็นยังไง
คนจะหลบไปที่ไหนก็ได้ท่านยิงอย่างเนี้ยมันโค้งไปเอง
สมมุติผมผมแอบอยู่ทางนี้ไม่ท่านไม่เห็นนะยิงออกไปนี่เลี้ยวกลับมาโดน
แล้วเคยมีเหตุการณ์ใช้แล้ว เห็นกับตาอย่างนั้นไหม
อ๋อไอ้เคยเห็นมีครับแบบลูกหลานของเนี่ย
ครับ
เป็นไงพี่
เป็นพวกเด็กวัดนะครับ
เด็กวัดเด็กวัด
มาซน
โซนใช่ไหม
ในช่วงที่ท่าน
นกกระหลอด
กำลังทำพระเครื่องอะไรเงี้ยแล้วมาเล่นเสียงดังท่านก็จะ ใช้คันกระสุนคดนี่แหละครับ
จากกุฏิ
ยิงครับเปิดหน้าต่างมาแล้วท่านก็ยิง เด็กวัดเอ่ยหรือเนนพระหนุ่มๆอย่างเงี้ยครับพอตั้งปุ๊บเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าหลวงพ่อเล่นแล้ว
ครับ
หวายอันนี้นะครับ
ครับ
ปกติแล้วท่านทำใช้เอง
ครับ
เนี่ยนะอันนี้ท่านท่านบอกกับผมว่าท่าน
ใช้สำหรับ
ยังไงครับ
ทำใช้เองนะแต่ผมเห็นแล้วนะ ท่านบอกว่า แต่ท่านก็แค่ ไล่ผีอยู่
ครับ
ครั้งหนึ่งนะ
ยังไงครับ
ตอนที่ว่าชาวบ้านนะ ชาวบ้านนะก็ หามพวกคนมาที่โดนผีเข้ามาใช่
ผีเข้าหามา
ครับแล้วก็มาหาหลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อก็
อืม
มันจะจะหนีก็ไม่ได้เนี่ยเพราะหลวงพ่อมัดไว้แล้วนะท่านรู้ว่าว่าคนนี้เดินผีเข้านะอะไรนะ
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าก็ ใช้เนี่ยใช้ไอ้หวายเนี่ย
ไว้อันนี้เลยครับ
อ๋อ
อันนี้เลยครับ
บอกว่าอันนี้เลยนะก็มีอันเดียวของท่านมีอันเดียวนะ
ครับ อัน ครับ
ชี้ไป
อ่าทางนี้สิทางนี้
ครับ
ท่านบอกบอกว่าไง
ทางนี้ชี้
ชี้ไปแล้วบอกว่า
ท่านชี้ไปมันก็ร้องสิแต่ยังไม่ชี้ยังไม่ชี้หรอกนะเพราะว่าท่านจะถามว่ามาจากไหน
อ๋อแค่ชี้ เออ
อ๋อ
จะอยู่ที่ไหนชื่ออะไร
เออ เออ
ใช่ไหมไอ้ผีมันก็ต้องบอกสิ
ครับ
ใช่ไหมเพราะท่านมัดไว้แล้วอะ
อ่า
ท่านมัดไว้แล้วก็จะไปไหนไม่ได้
ครับ
ไปไม่
แล้ว
ครับอืม
ได้แล้ว
ใช่ไหมมันก็บอกมาที่นู่นที่นี่ที่นี่หลวงพ่อก็สั่งสอนเลยมึงต้องไปงี้งี้นะไปอย่างนั้นนะอย่างงี้งี้
อืม
ให้ไปใช่ไหม
ให้บอกให้
อืม
บอกให้ไปเลยคราวนี้
ผีไป
หวายอันเนี้ย แค่ชี้เนี่ยมันก็ร้องวีดไปแล้ว
ครับ
ร้องวีดอะนั่นท่านยังบอกว่าเนี่ยนะหวายของท่านนะ แค่ชี้เท่านั้นนะ
ครับ
ยังไม่ทันตีเลยนะมันก็ไปแล้วหนีแล้ว
ไปแล้วโอ้โห
แล้วท่านเคยบอกว่าไงบ้าง หวายอันเนี้ยยืดได้นะของท่านนะศักดิ์สิทธิ์นะท่านเคยคุยกับผมอย่างนั้น
ครับ
เนี่ยผมผมเอาท่านเคย เคยบอกแล้วจะให้ผมใช่ไหม
ครับ
พอผมก็ลืมไปแล้วนะตอนนั้นพอพอท่านมรณภาพนี่ยังอยู่ในตู้
ครับ
อ่า
สมัยอาจารย์โม่ผมบอกโอ้ยนี่มันของที่เคยหลวงพ่อเคยบอกกับเราเนี่ยเอ้ยผมเอานะอย่างเงี้ย
อ่า
อ้าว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 
ใช่ไหม ใช่ไหมว่าก็ทำบุญกับอาจารย์โม่อาจารย์โม่ก็ให้ผมมา
ครับ
อืม
คราวนี้ผมเอาไปยังไงผมเอาไปเนี่ยผมก็ทำถุงเย็บเลย
อ่ะ
ใช่ไหมเย็บปุ๊บนะ
อ๋อ ห่อไว้
ประมาณสักเป็นปีเหมือนกันนะผมก็ลองทดลองเอาดึงเอามาดูใช่ไหมโอ้ย
เป็นไง
พอเอากลับเข้าที่เก่าโอ้มันโผล่อย่างเงี้ย
ยืด
หลวงพ่อนะทำได้ทุกอย่าง
ครับ
แม้แต่น้ำมันโปท่านก็ทำได้
น้ำมันโปคือ
อะไรอาจารย์
คือน้ำมันโปก็พวกเล่นการพนันไงล่ะใช่ไหมสามพอทาตาเข้าไปแล้วเนี่ยมองเห็นหมดเลยอย่างไพ่เนี่ย พวกการพนันนะครับ
ถ้าไปสายอบายมุขอะไรเนี่ย
โอ้โห
ผิดไปเลย
ครับชั้นหนึ่งแต่ท่านก็
ไม่ได้
ไม่ได้ให้ใครนะ
ความตั้งใจเอาไว้ตำรวจทหารโจรซ่อนตรงไหนเนี่ยทาปุ๊บเห็น
ไอ้เรื่องการสักนะผมเคยไปคุยกับท่าน
ครับ
ใช่ว่าผมจะสักอะไรดีใช่ไหมท่านบอกเอ้ย สักหงสิดีเมตตานิดบอกเมตตาดีแล้วคงกระพันนิดๆนะผมก็เลยสักหงไป
เดี๋ยว
แล้วไอ้เรื่อง
รอยสักที่หลวงปู่ท่านสัก
อ่าเนี่ย
ก็คือเป็นฝีมือของหลวงปู่เลย
ถอดเสื้อเลย
โอ้โห
อันนี้คือลายสักที่หลวงปู่ท่านท่านสักให้ลุงมนกับมือเลย
แล้วในเสื้อมีอะไรฮะมีลายอะไร
ก็จะมีฟันหลวงปู่ นี่ครับฟันหลวงปู่อยู่นี่
อ๋อครับ
โอ้โหนี่ศิษย์รักมากนะอาจารย์กมลเนี่ยมีมีกระทั่งฟันน่ะ
เนี่ย
เรียกว่าก้นกุฏิเลยล่ะ
ครับ ก็คือเป็นเหมือนอธิธาตุของหลวงปู่นะฟันเลย
ถ้าส่องดูนี่จะจะระยิบระยับเลยนะครับ ฟันท่าน
ไหนขออนุญาต
พี่หนุ่มส่องดิ
ครับ
เอาส่งอีกแล้วเหรอท่านสร้างเยอะมากนะวัตถุมงคลของท่านเนาะทุกอย่างก็มี
ทำทุกอย่าง
โอ้ไม่เห็น
ท่านจะสร้างนี่นะ
ระยิบระยับจริง
เสือเป็นเสือใช้หัวใจ
เงาเงาวัดเลย
ใช้หัวใจแต่ละอย่าง
เงาวัด
เสือก็
ดาราดาราเนี่ยแขวนอะไรของท่านดี
เมื่อกี้พี่แท่งถามว่าดาราอะไรดี
ห้อยอะไรดี
แหวกม่าน แหวกม่านนี่ปีสองพันห้าร้อยสิบสามครับเป็นสร้างพร้อมพระปกโพอย่างที่ผมเคยเรียนตั้งแต่ตอนแรกครับว่า
มีคนพูดถึงเยอะนะถ้าหลวงพ่อกวยต้องแหวกม่านนี่คือ
หนึ่งในรุ่นยอดนิยม
ครับ
รุ่นยอดนิยม
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมเตรียมไว้ให้แล้ว ลุงอละอบอกว่าจะถ่ายทำรายการนี้ใช่ไหมผมก็ คิดอยู่นะ พอดีแหวกม่านมันอยู่ใน ในเซฟผมนะมีสององค์กระเด็นลงมาสามองค์เนี้ยใช่ไหมบอกอ๋อต้องเป็นของพี่ทั้งนั้นเลย
คิดว่าศักดิ์สิทธิ์คงกระพันสองคน
สองคนแล้วก็
คิดว่าจะมาอีกหลวงพ่อบอก
แต่
กระเด็นไป
เนี่ย
ต้องมีไหมคนเอาไปเลย
อ่ะจริงๆนะไอ้เรื่องนี้จริงๆ
อาจารย์กมลจริงเหรอ
จริงจริงอันเนี้ย
จริงๆจะดึงมาสององค์
ครับ
ไม่ใช่ดึงมาเห็นสององค์อยู่ในในใน
เซฟ
ในเซฟสององค์เนี่ยปกติผมต้องไว้คุดไว้เก็บไว้ให้ดีอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่มันอยู่อย่างนี้ได้ยังไงสององค์ คราวนี้ผมไปถามยังไงถามในมอสเนี่ยบอกเออก็ดีจะให้สององค์เฮ้ยไม่ได้มา มาสามองค์นี่มาสามคนนี่ใช่ไหมใช่ไหมก็บอกเออก็เดี๋ยวสามคนก็เอาไปเนี่ยเนี่ย เป็นแหวกม่าน แหวกอุปสรรคต่างๆใช่ไหมและเป็นของกุไม่ใช่ว่าของหลวยถ้วย
องค์ที่โชว์เนี่ยเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าแหวกม่านพิมพ์ต้อหรือแหวกม่านอกกว้าง
ครับ
ครับสร้างปีหนึ่งสาม
ครับ
นะครับแต่ว่ารุ่นที่จะ มอบให้เนี่ยเป็นแหวกม่านลงกุนะครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดก่อนองค์นี้อีก
ก ก่อนองค์นี้เก่ากว่านี้นะครับ
เก่ากว่านี้ด้วยนะครับ
ก็เรียกได้ว่าแต่จริงๆท่านผู้ชมนะฮะถ้าศรัทธาหลวงปู่นะมาที่วัดนะครับยังมีวัตถุมงคลที่เรียกว่าเป็นย้อนยุคนะครับเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็สามารถเช่านะครับปัจจัยก็ทำนุบำรุงที่วัดนี่แหละนะครับก็ได้ได้ได้เขาเรียกว่าได้พุทธคุณเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ